ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรักเมืองไทยในช่วงของรักคนดีมีคุณธรรมนะคะ ท่านผู้ชมคะรายการของเรานะคะจะพยายามคัดสรรนะคะบุคคลที่มาพูดคุยในรายการมาแบ่งประสบการณ์นะคะหรือว่ามีโครงการอะไรดีๆที่จะมาแนะนำมาบอกกล่าวผ่านรายการนี้ค่ะแต่ทุกท่านที่จะ มาพูดคุยในรายการล้วนเป็นคนดีมีคุณธรรมจากสาขาต่างๆจากองค์กรต่างๆวันนี้เช่นกันค่ะท่านที่มาเป็นแขกรับเชิญนะคะท่านเป็นผู้หญิงเก่งค่ะของกระทรวงพัฒนา ความมั่นคงของมนุษย์นะคะก็ถือว่าท่านเป็นผู้ที่ทำงานเพื่อคนด้อยโอกาสเพื่อเด็กเยาวชนอะไรต่างๆปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชนคุณนภา เศรษฐกรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะท่านสายสมค่ะ
ค่ะต้องขอบพระคุณท่านที่สละเวลามาพูดคุยนะคะท่านมาดำรงตำแหน่งอธิบดีได้นานเท่าไหร่แล้วคะของกรมนี้
ก็ตั้งแต่ตุลานะคะปีที่แล้ว
ตั้งแต่ตุลานะคะเดิมท่านดูแลเรื่อง
กรมส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ
คนพิการเรียกว่าหมุนเวียนอยู่ในนี้อยู่กับคนพิการคนด้อยโอกาสมาคราวนี้มาอยู่เด็กและเยาวชน
ค่ะ <laughs> เรื่องเด็กค่ะ
ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่ของประเทศนี้เลย
ใช่ค่ะ
ณวันนี้เนี่ยปัญหาสังคมที่เกิดมากมายคดีต่างๆ
ค่ะ
ก็อยู่ในแวดวงของเด็กและเยาวชน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในวันนี้โครงการใหม่ๆที่ท่านดูแลคือโครงการอะไรคะ
ค่ะ ก็ต้องเรียนให้ทราบว่า
ค่ะ
เด็กและเยาวชนเนี่ยมันเป็นช่วงอายุยาวมากนะคะตั้งแต่แรกเกิด
ใช่ค่ะตั้งแต่เกิดจนถึง 18
จนถึง 20 25 ปีถ้าพูดถึงเยาวชนนะคะ
ถึง 25 เลยนะคะ ค่ะ
และจำนวนเด็กและเยาวชนค่อนข้างเยอะในประเทศไทยมีจำนวนทั้งหมดประมาณ
ค่ะ
22 ล้านคนเศษ
โอ้โหเกือบครึ่งหนึ่งเกือบครึ่งหนึ่งค่ะ
นะคะ ค่ะแต่อย่างนี้เราก็คำนึงถึงและหลาย ๆ ท่านที่เป็นนักวิชาการนะคะก็มองว่าเด็กมีคุณค่าและมีคุณภาพได้ต้องได้รับการพัฒนาตั้งแต่แรกเกิด
ค่ะ ค่ะ
จนถึง 6 ปี
ค่ะ
ช่วงนี้เขาเรียกว่าวัยทองคำเลยนะคะ
ค่ะค่ะ
ดังนั้นถ้าหากว่าเราสามารถพัฒนาเด็กช่วงนี้ได้นะคะ
ค่ะ
เด็กที่เติบโตไปเรื่อยๆก็จะมีคุณภาพแน่นอนนะคะ
ค่ะค่ะ
ดังนั้นนโยบายของรัฐบาลชุดนี้นะคะ
ค่ะ
ก็ส่งผ่านมาที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ค่ะ
โดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงนะคะท่านพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้ว
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยมอบนโยบายหลักเลยว่าทำยังไงให้เด็กแรกเกิดนะคะจนถึง 6 ปีได้รับการพัฒนา
ค่ะ
ก็เลยมีโครงการที่ใช้ชื่อว่าโครงการเงินอุดหนุนเพื่อพัฒนาเด็กแรกเกิด
เงินอุดหนุนเพื่อพัฒนาเด็กแรกเกิดเป็นโครงการใหม่เอี่ยมเลยอันนี้
พัฒนาเด็กแรกเกิด ค่ะ ซึ่ง
เริ่มปีนี้เลยไหมคะ
ก็ถือว่าเริ่มงบประมาณปีนี้ก็คือปี 2559
ค่ะค่ะค่ะ
นะคะ ซึ่งชื่อมันก็สื่ออยู่ละ
ค่ะ
ว่าเป็นการพัฒนาเด็กตั้งแต่แรกเกิดนะคะ
ค่ะค่ะ
ซึ่งหลายประเทศนี้ก็กำลังมองว่าโครงการนี้ถ้าหลายประเทศเริ่มนะคะแล้วทำขับเคลื่อนไปด้วยกันเนี่ยเด็กทั้งทั่วโลกก็คงได้รับการ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดูแลแล้วก็พัฒนาได้อย่างมีคุณภาพแน่นอนนะคะ
ค่ะ แล้วตรงนี้เนี่ยเราจะให้เป็นยังไงคะเด็กทุกคนที่เกิดในประเทศไทย ที่มีเรียกว่ามี
การลงทะเบียน
การลงทะเบียนเป็นเด็กคนไทย
ค่ะ
นี่จะได้รับเงินอุดหนุนนี้ทั้งทุกคนไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะต้องขออนุญาตนะคะว่า
ค่ะ
ปี 2519 ที่พูดถึงเนี่ย
ค่ะ
มันปีนำร่องนะคะเพราะว่าโครงการนี้อย่างที่ท่านสายสมบอกว่าเป็นโครงการใหม่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วเป็นโครงการที่หลายประเทศกำลังที่จะผลักดันแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะ ยากพอสมควรนะคะ
ต้องใช้งบประมาณจำนวนมากค่ะ
ใช่ค่ะเราต้องคำนึงถึงว่าถ้างบประมาณตัวนี้แล้วเนี่ยเราจะคำนึงถึงกลุ่มเป้าหมายใด
ค่ะ
ที่จะได้รับประโยชน์มากที่สุดในปีแรกนะคะ
ค่ะค่ะ
ก็เลยมองกันว่าเราจะมี เขาเรียกว่าคุณสมบัติของผู้ที่รับเงินไม่ใช่ทุกคนนะคะ
ค่ะค่ะ
ดังนั้นคนที่มีฐานะมีเงินการเงินที่ดีแล้วก็คิดว่า
ก็จะไม่ต้องได้อันนี้อันนี้เราจะตั้งยังไงคะตั้งกติกาว่าต้องแม่ที่มีรายได้น้อยหรือยังไงคะ
ใช่ค่ะเราก็เลยดูฐานของสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะคะ
ค่ะ
มองว่ากลุ่มเป้าหมายที่มีรายได้ต่ำกว่า
ค่ะ
3,000 บาทลงมาต่อเดือน
อ๋อค่ะ
นะคะเฉลี่ยนะคะเฉลี่ยครอบครัวเนี่ย
ค่ะค่ะ ค่ะ
ก็จะเป็นกลุ่มเป้าหมายเราแต่นี่หลายท่านก็บอกเอ๊ะ
ค่ะ
3,000 บาทมันมีเหรือขนาดนี้เพราะว่าค่าแรงก็300
ค่ะค่ะ
บาทต่อวัน
ใช่ค่ะก็เดือนละ9,000แล้วค่ะ
ใช่ค่ะ เราเฉลี่ยอย่างนี้นะคะว่า ถ้าหากว่าสมาชิกในครอบครัวมีงานทำกี่คนก็ตามนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ไปบวกกันแล้วก็หารด้วยสมาชิกในครอบครัวที่ไม่มีงานทำ
อ๋อค่ะ
รวมทั้งเด็กที่อยู่ในครรภ์ด้วยนะคะ
ค่ะให้นับเป็นหนึ่งให้นับในนับจำนวนด้วย
ให้นับ ใช่ค่ะก็มาหารกันก็เฉลี่ยออกมาว่ามีรายได้เนี่ย ไม่เกิน 3,000 บาทต่อคนต่อเดือนนะคะนอกจากนี้ก็เลยมองว่าให้มันชัดเจนมากขึ้นนะคะก็เด็กที่เกิดมานะคะเพราะเป็นเงินอุดหนุนที่พัฒนาเด็กแรกเกิดเด็กที่เกิดออกมาต้องเป็นคนไทย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นั่นก็คือว่าพ่อและแม่เป็นคนไทยหรือพ่อหรือแม่ที่เป็นคนไทย
ค่ะ
นะคะก็เด็กที่เกิดเป็นคนไทยก็จะได้รับตรงนี้ด้วยแล้วก็ที่สำคัญเราก็มองเลยไปนิดนึงว่าเป็นครอบครัวที่ยากจนหรือเผชิญกับความยากจนจริงๆนะคะก็ในเรื่องของที่ดินทำกินนะคะไม่เกิน1ไร่ถ้ามีไม่เกินแล้วก็ไม่มีรถยนต์ใช้เป็นของตัวเองนะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
อันนี้ก็คือคุณสมบัติที่เราต้องการแต่นี่อีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญนะคะว่ารายได้ที่ได้มามันต้องอยู่นอกระบบประกันสังคม
ค่ะ ค่ะ
นะคะถ้าอยู่ในระบบประกันสังคมแล้วเนี่ยประกันสังคมก็มีเงิ
ค่ะ ก็ดูแลอยู่แล้ว
นก้อนนี้เช่นกัน
แปลว่าคนในครอบครัวนี้ต้องไม่มีประกันสังคม
รายได้ค่ะรายได้จาก
ค่ะ
คนที่มาหารเฉลี่ยกัน
ค่ะ
ไม่เข้าสู่ระบบประกันสังคมค่ะ
ค่ะ แล้วตอนนี้มีจำนวนสักเท่าไหร่คะท่านอธิบดี
เราบอกว่าปี 2519 เป็นปีนำร่องนะคะเราก็พยายามหาตัวเลขว่าทั้งประเทศไทยเนี่ยมันจะมีจำนวนสัก
ค่ะ จะมีคนเข้าเขตเข้าข่ายนี้สักเท่าไหร่ค่ะ
เท่าไหร่ เราก็พบว่ามีจำนวนทั้งหมดเป้าหมายเรานะคะ
ค่ะ
128,000 คน
โอ้ก็เยอะเหมือนกัน
เยอะนะคะ
ค่ะ
แต่วันนี้เนี่ยคนที่มาลงทะเบียนคือเราต้องให้ลงทะเบียนก่อนคนที่ตั้งครรภ์นะคะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็คาดว่าจะต้องคลอด ในช่วง
ภายในปี 59ค่ะ
ตุลาค มปี 58 จนถึง
ค่ะ
30 กันยายนปี
ค่ะ
59 ถ้าเด็กเกิดในช่วงนี้เนี่ยก็จะได้รับเงินดังกล่าวนะคะดังนั้นเมื่อวานนี้เวลา
ค่ะ ค่ะ
4 โมงเย็นนะคะเราค้นพบว่าตัวเลขที่มาลงทะเบียนทั่วประเทศนะคะมีจำนวน
ค่ะ ค่ะ โอ้ยเกือบครึ่งแล้วค่ะ
58,552 คน
เพราะว่าแบบที่เข้าข่ายเนี่ยมีแสนกว่าที่เมื่อกี้ท่านอธิบดีบอก 120,000เพราะฉะนั้นนี่มีมา50,000แล้ว
ค่ะ 120,000 กว่า 45% กว่าแล้วค่ะ
ค่ะก็แปลว่าคนที่มีรายได้น้อยที่
ค่ะ
เข้าเกณฑ์เนี่ยมีจำนวนมาก
ค่ะตอนนี้ก็ทยอยเข้ามาลงทะเบียน
และทีนี้เราจะให้เขายังไงคะเด็กเด็กหนึ่งคนเนี่ยพอเขาเกิดแวะปุ๊บเราก็รับเงินตรงนี้เลยเดือนละ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เดือนละ400 บาท
400 บาทไปจนถึงนานเท่าไหร่คะ
แล้วแต่ว่าท่านคลอดเมื่อไหร่เพราะว่าเราบอกโครงการนี้ปีหนึ่งใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
ถ้าท่านมาลงทะเบียนแล้วท่านคลอดสมมติเดือนธันวา
ค่ะ
นะคะท่านก็สูติบัตรมาแสดงนะคะ
ค่ะ
เราก็จะโอนเงินให้นับตั้งแต่ธันวา
ค่ะ
จนถึง30กันยา
ค่ะ
กี่เดือนก็นับไปเดือนละ 400 บาทนะคะถ้าท่านเกิดเดือนมกราคม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ลูกท่านเกิดเดือนมกราคมท่านก็สูติบัตรมาแสดงเราก็มอบเงินตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงเดือน30 กันยาเช่นกัน
อย่างนั้นถ้าเกิดคนที่เกิดเดือนสิงหา
ใช่ค่ะ
ก็จะเสียเปรียบเพราะจะได้แค่เดือนเดียว
ค่ะ ค่ะค่ะ
อย่างนี้ตรงนี้เราไปขอยืดไม่ได้เหรอคะว่าเราให้คนละ1
ค่ะ
ปีไปเลย
ค่ะต้องขอบคุณ
ค่ะ
ท่านสายสมนะคะเพราะว่าต้องขอเรียนตรงๆว่าในปีแรกที่เราทำโครงการนี้มันก็เร่งด่วนนะคะเพราะว่าทุกคนเนี่ยมองว่าเด็กแรกเกิดต้องได้ประโยชน์นะคะ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะค่ะ
แล้วก็ได้รับการพัฒนาที่ชัดเจน
ค่ะ
ก็เลยตอนที่โครงการนี้มันเร็วนะคะ
ค่ะ
เราก็ใช้คำว่า1ปี
1 ปี
นะคะ
ค่ะ
พอเรากลับมาทบทวนอีกครั้งหนึ่งก็อย่างที่ท่านบอกว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดกันยาเกิดสิงหามันก็ได้แค่เดือน2 เดือนนะคะ
ค่ะ ใช่ เดือนเดียวเดือน2 เดือนใช่ค่ะ
ก็เลยเราก็จะมีการประเมินผลนะคะ
ค่ะ
จริงๆโครงการนี้ต้องขอบคุณหลายหน่วยที่เกี่ยวข้องนะคะ
ค่ะ
กระทรวงสาธารณสุขมีหมอครอบครัวนะคะ
ค่ะ ค่ะ
พอเด็กคลอดแล้วหมอครอบครัวจะไปเยี่ยมเด็กตามโครงการนี้นะคะอันที่2ก็มีกระทรวงมหาดไทย
ไปเยี่ยมไปดูแลค่ะ อ๋อค่ะ
ช่วยเราค้นหาประชาสัมพันธ์ให้มาลงทะเบียน
ค่ะท้องถิ่นค่ะ
ค่ะ ยูนิเซฟนะคะยูนิเซฟสนับสนุนในเรื่องของการติดตามประเมินผลนะคะแล้วการประชาสัมพันธ์นะคะดังนั้นการติดตามประเมินผลเนี่ยก็จะให้TDRI
อืมค่ะ ค่ะ
ก็คือสถาบันวิจัยการพัฒนาแห่งประเทศไทย
ค่ะ ค่ะค่ะ
ทีนี้เขาเริ่มประเมินผลเร็วๆ
ค่ะ
ตั้งแต่เริ่มโครงการนะคือประมาณตุลา
ค่ะ ค่ะ
ตีที่ว่าตุลาคมจนถึงขณะนี้เนี่ยเราไปสัมภาษณ์
ค่ะ
นะคะกรณีที่หญิงตั้งครรภ์และคลอดลูกได้ประโยชน์แล้วนะคะก็เชิงบวกทั้งนั้นเลยนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
เราก็จะเอาของผลการประเมินแล้วก็ข้อมูลต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ก็จะเสนอรัฐบาลว่าก็น่าจะมีการเรื่องของต่อเนื่องเรื่องโครงการ
ค่ะ ค่ะ
ปีที่2ปีที่ 3ดังนั้นถ้าหากว่าหญิงที่ได้รับเงิน
ค่ะ
เดือนสิงหา
ถ้าโครงการต่อเนื่องเขาก็ยังได้ต่อไป
กันยา <laughs> ใช่ค่ะ
ค่ะทีนี้ความจริงเนี่ยนะคะถ้าเกิดอยากฝากเรียนท่านรัฐมนตรีว่าถ้าเราบอกว่าให้เด็กทุกคนที่เกิดมาสำหรับครอบครัวเนี้ย1
ค่ะ
ปีนับจากเขาเกิดนะคะ ก็จะไม่ผูกพันไปยาวก็คือ1 ปีคือเด็กก็ได้ถึง1 ขวบ
ค่ะ
ใช่ไหมคะก็โอเคอ่ะมันก็จะไม่ตรงกัน 1 ปี1สำหรับเด็ก1
1 ปี
ขวบแล้วเขาก็พอจะ โตขึ้นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ก็จะดีแต่ถ้าเกิดเป็นรอเป็นปีปีปีไปบางคนก็อย่างที่บอกอาจจะได้แค่3 เดือน2 เดือน5 เดือน ยังไม่
ค่ะ ค่ะ
อย่าง
ใช่ใช่ค่ะอย่างที่ท่านบอกแต่ว่าเผอิญเราก็ศึกษาข้อมูลนะคะ
ค่ะ
นอกจากประเทศไทยต่างประเทศทั้งหมดแล้วก็บอกว่าการพัฒนาเด็กเนี่ยถ้า0 ถึง 3 ปีเนี่ยแหมถ้ามีการต่อเนื่องเนี่ย
ดีเลยใช่ไหมคะเด็กก็จะ
นะคะเพราะเรา ใช่ค่ะเพราะเราบอกว่ากลุ่มเป้าหมายเราคือ ยากจนและเผชิญต่อความยากจนนะคะ
ใช่ค่ะค่ะ
ดังนั้นเรามองว่าถ้าหากพัฒนาไปถึง3ปีแล้วเนี่ยการพัฒนาต่อเนื่องอ่ะ มันได้ประโยชน์แน่นอนนะคะดังนั้นเดี๋ยวถ้ายังไงจะประเมินแล้วก็เสนอรัฐบาลว่าถ้ามีการต่อเนื่องเด็กไปอีก
ค่ะค่ะ ค่ะ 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 ถึง 3ปีเลยก็ยิ่งดีนะเมื่อกี้ขอไว้1ปีนี่คือมินิมัมถ้าเกิดได้ถึง3ปีนี่เลิศเลย
ค่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในขณะเดียวกันค่ะต้องชื่นชมท่านรัฐมนตรีและทีมงานนะคะที่ช่วยคิดตรงนี้เพราะว่า จะทำให้ประเด็นการทำแท้งน้อยลง
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้คนทิ้งลูกทำแท้งเพราะว่าเขาไม่มีปัญญาจะเลี้ยงแต่ถ้าเกิดมีการรองรับจากหน่วยงานนะคะแล้วก็มีอย่างน้อย400บาทต่อเดือนก็ยังเป็นค่านมค่ายังชีพได้เนี่ยก็อาจจะทำให้ได้ช่วยชีวิตของเด็กที่จะต้องถูก
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะค่ะ
ตัดตอนก่อนเกิดนะที่
ค่ะ
จะลืมตามาดูโลกก็ถือว่าเป็นอีกโครงการหนึ่งที่ดีนะคะนอกจากโครงการเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดแล้วเนี่ยค่ะในกรมของท่านตอนนี้มีเรื่องอะไรดีๆของเด็กและเยาวชนที่เราจะนำมาเสนอผ่านรายการนี้อย่างน้อยก็ทำให้ คนที่ไม่รู้ว่า กรมกิจการเด็กและเยาวชนมีโครงการใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ
ค่ะค่ะทีนี้เรากำลังพูดถึงเด็กแรกเกิดนะคะเราบอกว่าวัยทองคำคือ0 ถึง
ค่ะค่ะ ค่ะ
5 ปีนะคะดังนั้นท่านรัฐมนตรีนะคะท่านพยายามมองว่าการพัฒนาเด็กเนี่ยมันต้องตั้งแต่แรกเกิดเลยถึง 6 ปีท่านก็เราก็เลยมองว่ากิจกรรมนอกจากนี้แล้วเนี่ยท่านก็มอบนโยบายเรื่องศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ขณะนี้จำนวนเด็กเกิดเนี่ยลดลงไปเรื่อยๆนะคะในแต่ละปีเพราะว่าพอไปคุยกับผู้ที่เป็นแม่มือใหม่
ค่ะใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
เขาบอกว่าปัญหาคือ คลอดแล้วนะไม่รู้จะให้ใครเลี้ยงเพราะว่าทั้ง
อ๋อค่ะ
พ่อและแม่ต่างคนต่างต้องทำงานข้างนอก
ค่ะ ค่ะ
นะคะให้ปู่ย่าตายายเลี้ยงที่ต่างจังหวัดเขาก็ยังห่วงลูกห่วงหลานนะคะก็เลยมองถึง
ค่ะ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
ใช่ค่ะทั้ง
ค่ะ
เป็นเอกชนที่รับค่าบริการนะคะ
ค่ะ
หรือในหน่วยงานและหน่วยงานของตัวเอง
ซึ่งเมื่อก่อนเคยมีแล้วตอนหลังก็ เงียบหายไปนะคะหรือบางที่ก็อาจจะไม่มีเด็กเขาก็ปิดไปสำหรับเอกชนค่ะ
ใช่ค่ะ
เมื่อสมัยก่อนก็มีศูนย์เด็กเล็ก
ใช่ค่ะ ตอนนี้รัฐมนตรีก็เลยย้อนกลับมาว่าเอ๊ะมันไม่จำเป็นนี่ว่าจะต้องเป็น ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่เป็นของเอกชน
ใช่ค่ะ
ในหน่วยงานของสถานประกอบการเช่นหน่วยงานราชการ
ค่ะ
หน่วยงาน
บริษัทโรงงานก็สามารถไปเปิดให้เขาได้
ใช่ค่ะโดยเฉพาะไซต์งานก่อสร้าง
ค่ะ
นะคะเราพบว่าบางทีมีประเด็นที่มันเกิดจากไซต์งานก่อสร้างก็มี
ค่ะ แล้วเด็กก็ไปเนี่ยตกถูกทับเนี่ยวันก่อนนี้ก็มีตาถอยรถทับ
ใช่ไหมคะ
ถอยรถปูนทับศีรษะเด็กขวบเดียวหลานแท้ๆอะไรอย่างเงี้ย
หรือบางทีไม่ได้รับการดูแลเด็กก็ไปเล่นน้ำแล้วก็เสียชีวิตนะคะดังนั้นท่านก็มอบนโยบายว่าเราต้องดูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในทุกพื้นที่นะให้ได้มาตรฐานใกล้เคียงกัน
ค่ะ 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 ค่ะ
ซึ่งจริงๆกรมกิจการเด็กและเยาวชนเนี่ยจะดูเรื่องมาตรฐาน
ค่ะ
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
ค่ะ
ดังนั้นกันนี้ก็พยายามจะรณรงค์แล้วก็ประชาสัมพันธ์นะคะให้มีการจัดตั้งศูนย์ตรงนี้เพราะว่าจริงๆหลายหน่วยงานอยากจะเรียนว่า
ค่ะ
ถึงแม้ว่าท่านจะต้องเสียงบประมาณในเรื่องของการจัดศูนย์ก็จริงอยู่ แต่ว่าภายหลังนี้จะได้กลับมานี่คุ้มค่ากว่า คือขวัญและกำลังใจของพนักงานของเรากันเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทำให้พนักงานทุกคนกระตือรือร้นอยากมาทำงาน การหมุนเวียนเข้าออกจะลดน้อยลง
ค่ะ
อันนี้เราสอบถามข้อมูลของแต่ละหน่วยงานมาแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นนี่ก็เป็นโครงการหนึ่งในเรื่องของศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
อีกโครงการหนึ่งเราบอกว่าตามที่คุณสายสมพูดนี่ชัดเจนเลยนะคะว่า
ค่ะ
โครงการเงินอุดหนุนเพื่อการพัฒนาเด็กแรกเกิดเนี่ย
ค่ะ
เราพบว่าจากข้อมูลที่เราได้นะคะ
ค่ะ
สตรีที่มาลงทะเบียนกับเราเนี่ยมันก็เผชิญกับความยากจนและเผชิญกับปัญหาครอบครัวด้วย
ค่ะ ครอบครัวใช่ค่ะบางคนท้องไม่มีพ่ออะไรต่างๆค่ะแม่เลี้ยงเดี่ยว
นะคะ แม่เลี้ยงเดี่ยว นะคะหรือบางที ยากจนนะคะหรือบางทีครอบครัวแตกแยกหรือบางทีอาจจะท้องไม่พร้อม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยทางกระทรวงกำลังจะดำเนินการไปแล้วนะคะแล้วก็จะเดินหน้าต่อในเรื่องของการป้องกันปัญหาการท้องไม่พร้อมของเด็กและเยาวชนหรือวัยรุ่น
ค่ะ อ๋อนี่แหละค่ะดีเลยค่ะตรงนี้แหละ
นะคะ ค่ะก็
ให้อัดฉีดในเยาวชนเลยเพื่อจะได้ให้มันครบวงจร
ใช่ใช่แล้วมันจะเป็นเรื่องของหนึ่งสมมติตั้งครรภ์ไม่พร้อมสมมติมันมีเหตุอะไรก็ตามนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สองก็จะมีเงินอุดหนุนสนับสนุน
ค่ะ
นะถ้าคลอดแล้วก็มีศูนย์เลี้ยงเด็กนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เรามองถึงเด็ก แรกเกิดจนถึง3ปีมันก็จะไปถึงเด็กโตแล้วก็มีในเรื่องของการพัฒนาเด็กนะคะมีสภาเด็กและเยาวชน
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะคะมีเรื่องของการอบรม เด็กเด็กเด็กใส่ใจความดีนะคะ
ค่ะค่ะ
ในเรื่องของพื้นที่สร้างสรรค์กับเด็กนะคะ
ค่ะ
อบรมในเรื่องการเป็นผู้นำให้กับเด็กอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
ค่ะ
เราก็จะมีในเรื่องของนี้ ดำเนินการตั้งแต่เด็กเล็กๆจนถึงอายุ 25 ปีในภารกิจของกรมกิจการเด็กและเยาวชนนะคะ
ค่ะอันนี้เราต้องไปดูเด็กในโรงเรียนด้วยหรือเฉพาะเด็กกำพร้าหรือว่าเด็กด้อยโอกาสคะที่กรมต้องดูแลเนี่ยค่ะหรือว่าเด็กโรงเรียนทั่วไปก็เราก็เข้าไปเสริมหรือยังไงคะ
ค่ะที่เราบอกว่าเด็กนะคะจริงๆเด็กหนึ่งคนเนี่ยมีทุกสถานะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
<laughs> ก็คือคนเดียวกัน
ค่ะ
นะคะถ้าเด็กอยู่ในโรงเรียนแล้วก็นักเรียน
ค่ะ นักเรียนค่ะ
เด็กอยู่บ้านก็คือเป็นลูกของพ่อแม่นะคะเด็กที่อยู่ในโรงงานก็คือพนักงาน
ค่ะ ค่ะ
นะคะหรือเด็กเร่ร่อนตามท้องถนนก็นะคะแต่จริงๆบางทีเป็นคนเดียวกันดังนั้นเนี่ยเราบอกว่าเด็กทั้งหมดในประเทศไทยและเยาวชนทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
กรมกิจการเด็กและเยาวชนก็เข้าไปดูแลเพียงแต่ว่าเราจะดูแลโดยการประสานงานกับหน่วยงานเข้าไปทำกิจกรรมร่วมกันบูรณาการกัน
ค่ะ บูรณาการกันค่ะ
นะคะเราก็ต้องดูแลทุกพื้นที่อยู่แล้วนะคะ
ค่ะก็ถือว่า
ค่ะ
ถือว่ามีการเรียกว่าอะไรคะเครือข่ายประสานเครือข่าย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ทำงานร่วมกันในหลายๆหน่วยงานนะคะก็จะทำให้การพัฒนาเด็กเนี่ยครบวงจรอย่างที่เมื่อกี้ที่เราคาดหวังว่าตั้งแต่เกิดจนถึง 25 นี่ก็คือจบมหาวิทยาลัยแล้วนะคะเพราะว่ายังมีเด็กที่แม้แต่อยู่มหาวิทยาลัยก็ยังรับน้องด้วยวิธีโหดๆใช่ไหมเสียชีวิตบาดเจ็บอะไรอย่างเงี้ยซึ่งสิ่งเหล่านี้บางทีอาจจะต้องมีวิทยากรจากกรม
ค่ะ ใช่ค่ะ 25 ปี ค่ะ อ่า ค่ะ อ่าใช่ค่ะ
ไปพูดเพราะถ้าแค่สถานศึกษาเนี่ยครูอาจารย์พูดก็เขาก็ฟังเป็นธรรมดาแต่ถ้าเกิดมี awareness นะคะคนภายนอกก็มา
อ่าค่ะ เป็นคนภายนอกค่ะ ค่ะ
ท่านผู้ชมคะเห็นหรือยังคะว่าหญิงเก่งที่ดิฉันเกริ่นนำตั้งแต่ตอนต้นนะคะคือคุณนภา เศรษฐกรดิฉันเห็นท่านมาตั้งแต่ ตำแหน่งเล็กๆนะคะแต่ว่ามีความเติบโตก้าวหน้าทางราชการด้วยฝีมือแล้วก็ความสามารถนะคะความเป็นผู้ที่เกาะติดนะคะไม่ว่าจะเป็นปัญหาไม่ว่าจะเป็นโครงการอะไรเนี่ยคุณนภาเนี่ยจะเข้าไป insight หรือว่าลงนะคะลงพื้นที่ สัมผัสจริงปฏิบัติจริงก็เลยทำให้การ ช่วยเหลือเนี่ยมันทันท่วงทีหรือแม้แต่ว่านโยบายต่างๆเนี่ยนะคะก็จะทำให้ได้เกิดประโยชน์สูงสุดถือว่าเป็น บุคคลที่ อยู่กับกระทรวงพัฒนาสังคมมายาวนานนะคะแล้วก็ทำงานเป็นมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ค่ะคงต้องถามอีกแล้วค่ะว่าความคาดหวังที่ กระทรวงมอบหมายมาเนี่ยนะคะมาอยู่กรมนี้เนี่ย มันจะต่างหรือว่ามันจะมีความหนักอกหนักใจหรือสิ่งที่คิดว่ามันจะเป็นปัญหาอุปสรรคของกรมกิจการเด็กเยาวชนเพราะว่ามันเหมือนปัญหาโลกแตกมันเป็นเรื่องใหญ่อย่างคนพิการคนด้อยโอกาสเนี่ยมันก็จะรู้ว่ามันต้องทำ
ค่ะ
ระดับหนึ่งแต่พอมาเด็กและเยาวชนเนี่ยท่านก็พูดตั้งแต่ตอนต้นรายการแล้วว่ามันเป็นเรื่องใหญ่
ค่ะ ค่ะ
นั่นสิ่งที่ท่านคิดว่าปัญหาและอุปสรรคหรือก็ความคาดหวังเนี่ยจะมาในรูปแบบยังไงที่จะต้อง
ค่ะ
เผชิญในช่วงที่รับตำแหน่งเนี่ยนะคะ
ค่ะก็คิดว่าปัญหาทุกกลุ่มเป้าหมายเนี่ยมันจะมีความต่าง
ค่ะ ต่างค่ะใช่ค่ะ
นะคะ แต่ภาพรวมก็ไม่ได้ต่างกันโดยสิ้นเชิงนะคะเพียงแต่ว่าเด็กและเยาวชนเนี่ยมันเป็นวัยที่ช่วงอายุของแต่ละช่วงอายุเนี่ยมีความต่างกัน
ค่ะค่ะ ใช่ค่ะ
การพัฒนาช่วงอายุก็ต้องต่างกัน
ใช่ค่ะ
0-5 ปี 6-12 13-18
ค่ะ ค่ะ
19-25 นี่คือช่วง
ค่ะ
ใน nature ของเด็กเนี่ย
ซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของกรมหมดเลย
ค่ะ
ค่ะ
และ nature ของเด็กก็แตกต่างกันนะคะแต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นความยากลำบากเท่าไหร่นักนะคะเพียงแต่ว่าถ้าเรามองให้ถึงแก่นว่าจริงๆปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับเด็กเนี่ยมันมาจากสาเหตุอะไรนะคะ
แตกต่างกันค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
วันนี้เราก็ค้นพบว่าไม่ใช่หน่วยงานเป็นผู้สนับสนุนแล้วก็จบ
ค่ะ
เป็นผู้ดำเนินการแล้วก็จบแต่ที่แท้จริงก็คืออยู่ใกล้ตัวเด็กนั่นเองครอบครัว
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ชุมชนนะคะ
ค่ะ
ดังนั้นวันนี้เราพยายามจะทำให้ครอบครัวชุมชนเนี่ย มีการสร้างเกราะคุ้มกันเด็กคือระบบคุ้มครองเด็กนะคะก็คิดว่าถ้าเราลงมาถึงตรงนี้ได้เนี่ยการแก้ปัญหาและป้องกันเนี่ยมันก็จะเกิดประโยชน์แน่นอนแล้วก็ไปถึงปัญหาที่แท้จริงและแนวทางการแก้ป้องกันที่แท้จริง
ค่ะ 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 ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญเลยก็คงลงมาที่ครอบครัวกับชุมชนอยู่ดีนะคะเพราะว่าการที่จะต้องช่วยกันดูแลให้ดีที่สุดเพราะว่าท่านเคยอยู่เด็กด้อยโอกาสเด็กพิการก็จะปัญหาเริ่มมาจากครอบครัว
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ ครอบครัวใช่ค่ะ
นะคะพอมาถึงตอนนี้เด็กเยาวชนเอาทั้งด้อยโอกาสและไม่ด้อยโอกาสก็มีปัญหาจากครอบครัวอยู่ดีใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องเป็นเหมือนเป็นปัญหาโลกแตกซึ่งทุกคนรู้สาเหตุแต่ยังแก้ไขไม่ได้หรือยังแก้ไม่ได้
ครอบครัว ใช่ค่ะ ค่ะ
ยังไม่ได้เต็มที่นะคะในระดับหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยต้องเป็นภาระของท่านอธิบดีแล้วคาดว่า เด็กรุ่นใหม่ที่ได้รับการดูแลจากวันนี้ที่ว่ามาลงทะเบียน 50,000 คนกว่าจะถึงสิ้นปีงบประมาณ
ค่ะกันยายนค่ะ
30 กันยาน่าจะถึงแสนคน
ค่ะค่ะเพราะว่าเราจากสถิติแต่ละเดือนแต่ละเดือนถ้าเรามองเดือนนี้เนี่ยแล้วเราสมมติว่า12หารนะคะ
ค่ะค่ะ
มันก็เกินจำนวนนะคะ
ใช่อะมันเกิ
ค่ะแต่ว่าไม่ทราบว่าต่อไปเนี่ยอาจจะลดการมาลงทะเบียนอาจจะลดไปเรื่อยๆนะคะ
นครึ่ง เพราะเขาคิดว่าจะเหลือได้เงินน้อยลงหรือเปล่าใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะหรือว่าคนมาลงทะเบียนในช่วงนี้มากขึ้นแต่คาดว่ามันก็อยู่ในกลุ่มเป้าหมายที่เราตั้งไว้นะคะคือ
ค่ะ ค่ะ
128,000 หรืออาจจะ 125,000 หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าดูตามสถิติณวันนี้นะคะก็คงไปตามเป้าหมาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะที่ต้องย้อนกลับมาดูว่าในกรมต่างๆของกระทรวงพัฒนาความมั่นคงของมนุษย์นั้น งบประมาณที่ให้เนี่ยค่ะเราทางกรมกิจการเด็กและเยาวชนจะได้มากกว่ากรมอื่นไหมคะ
ค่ะก็วันนี้
เพราะว่ามันต้องใช้ช่วงอายุของเด็กเยอะมากหมายความว่าบุคคลที่เราจะต้องดูแล
ค่ะ
ค่ะ
ก็ถ้าเปรียบเทียบกันแล้วอะก็มีกรมแล้วก็มีบางกรมนะคะแล้วก็สำนักงานปลัดกระทรวงก็ได้ค่อนข้างก็ไม่ต่างกัน
ค่ะ ไม่ต่างกันนะคะ
นะคะเพราะว่าเขาก็จะมีแต่ละปัญหาของแต่ละกรมที่มันเป็นปัญหาสำคัญสำคัญอย่างเช่นการค้ามนุษย์นะคะก็จะมีเงินที่
ค่ะ ค่ะใช่
support
ค่ะ
มากขึ้นดังนั้นก็ใกล้เคียงกันในบางกรมนะคะ
ค่ะ ค่ะเพราะว่าเป็นห่วงค่ะเพราะว่าการที่รับผิดชอบดูแลช่วงชีวิตคนระยะยาวเนี่ยตั้งแต่เกิดถึง25ปีถ้าเงินน้อยเนี่ยทำอะไรไม่ได้ต่อให้มีปัญหาเยอะ ก็ต้องสู้
ค่ะ
ด้วยงบประมาณด้วยเพราะถ้าเป็นไม่มีต้นทุนก็ทำงานลำบากนะคะก็เห็นใจในความที่ท่านจะต้องฝ่าฟันใน3นาทีสุดท้ายค่ะก่อนจะหมดเวลา30นาทีไปเร็วๆนะคะ
ค่ะ
3นาทีสุดท้ายท่านอยากฝากอะไรท่านผู้ชมที่เป็นแฟนรายการของเราซึ่งมีทั่วโลกเลยนะคะเชิญค่ะ
ค่ะ ก็ต้องขอบคุณรายการนี้นะคะก็ถือว่า เป็นรายการที่ประชาสัมพันธ์กิจกรรมอันนี้นะคะเนื่องจากว่า ยังมีคาดว่ายังมีผู้ที่มีคุณสมบัติแต่ว่ายังอยู่ห่างไกลพื้นที่ห่างไกลอาจจะไม่รับรู้ข้อมูลตรงนี้ก็ถือว่ารายการนี้เป็นสื่อนะคะเพราะต้องบอกอีกครั้งหนึ่งด้วยใจจริงนะคะว่าเงิน400บาทต่อเดือนเนี่ยท่านอาจจะเห็นว่าน้อยแต่จริงๆพอไปสัมผัสจริงๆในการใช้ชีวิตประจำวันของหลายๆครอบครัวน่ะ มันมีคุณค่ามากเลยนะคะสามารถให้น้องๆหรือลูกหลานเราเนี่ยได้รับการพัฒนาทั้งทางร่างกายจิตใจอารมณ์ได้อย่างแท้จริงดังนั้นก็ฝากว่าถ้าท่านมีคุณสมบัติตามตรงนี้เนี่ยอยากให้มาลงทะเบียนแล้วก็รับเงินตรงนี้ไปนะคะก็จะเห็นว่ามีประโยชน์จริงๆสำหรับเด็กแรกเกิดค่ะก็ต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อยากให้ท่านทวนอีกนิดนึงค่ะว่าคุณสมบัติก็คือต้องมีรายได้อะไรแล้วก็หารจำนวนคนไม่มีรายได้บางทีคนอาจจะไม่ได้ฟังตอนช่วงต้นนะย้ำอีกสักครั้งพอมีเวลาค่ะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ก็ไม่ได้ยุ่งยากกันนะคะคุณสมบัติที่เรากำหนดเป็นคุณสมบัติของผู้ที่เผชิญกับความยากจนนะคะคือมีรายได้เนี่ยไม่เกิน 3,000 บาทต่อเดือนนะคะนี่ก็คือการหารเฉลี่ยรายได้เฉลี่ยของบุคคลภายในครอบครัวนะคะรวมทั้งเด็กในครรภ์ด้วยก็สามารถมาหารได้นะคะแล้วก็รายได้ที่ได้นะต้องอยู่นอกระบบประกันสังคมนะคะ รวมทั้ง มีที่นาในการทำไร่ทำนาเนี่ยไม่เกิน1ไร่และไม่มีรถยนต์เป็นของตัวเองนะคะและที่สำคัญเด็กต้องเป็นคนไทยนะคะคือพ่อและแม่ที่เป็นคนไทยหรือพ่อหรือแม่ที่เป็นคนไทยนะคะอันนี้ก็ไม่ยุ่งยากนะคะท่านก็ไปยื่นลงทะเบียนในพื้นที่อบต.นะคะหรือท้องถิ่นที่ท่านมีพื้นที่ภูมิลำเนาอยู่นะคะหรือเป็นพื้นที่ที่ท่านอยู่จริง นะคะภูมิลำเนาอยู่ที่หนึ่งแต่ท่านต้องเคลื่อนย้ายมาทำงานอีกที่หนึ่งท่านก็ไปลงทะเบียนได้นะคะถ้าส่วนกลางหรือกรุงเทพมหานครท่านก็ลงทะเบียนกับเขตของกรุงเทพมหานคร50เขตตามที่ท่านมีพื้นที่อยู่นะคะค่ะอันนี้ก็ไม่ยุ่งยากแต่ว่า ต้องพูดอีกครั้งหนึ่งว่าเงิน400บาทนี้จะเป็นประโยชน์จริงๆนะคะสำหรับท่านดูแลเด็กลูกหลานของท่านค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมคะไม่ เสียดายเลยนะคะสำหรับการที่เรา ได้รับรู้นะคะถึงทางออกทางช่วยเหลือของเงินอุดหนุนสำหรับเด็กแรกเกิดนะคะที่กรมกิจการเด็กและเยาวชนจะมีให้กับผู้ที่มีรายได้น้อยก็ย้ำอีกครั้งค่ะเมื่อกี้ท่านอธิบดีได้พูดแล้วว่ามีรายได้ไม่ถึง 3,000 บาทไม่ได้แปลว่า1คนมีรายได้ไม่ถึง 3,000 บาทหมายถึงว่าคนในครอบครัวมีทั้งคนที่ตกงานนะคะกับคนที่มีรายได้เอาคนที่ตกงานเนี่ยมาหาร นะคะเป็นตัวหารแล้วเฉลี่ยแล้วเหลือเงินรายได้ต่อเดือนเนี่ย 3,000 บาทเนี่ยก็สามารถที่จะมาขอรับเงินอุดหนุนสำหรับเด็กแรกเกิดได้นะคะก็เป็นอีกทางหนึ่งที่จะทำให้คนที่ท้องไม่พร้อมคนที่ถูกสามีทอดทิ้งนะคะแล้วตั้งครรภ์จะได้ไม่ไปทำแท้งหรือไม่ไปทำอะไรที่มันไม่สมควรนะคะเมื่อเด็กเขามีโอกาสจะเกิดแล้วก็ภาครัฐนะคะรัฐโดยกระทรวงพัฒนาความมั่นคงของมนุษย์นั้นเนี่ยก็จะมีรองรับนะคะในขั้นต้นนี้บอกว่าถึง30 กันยายน